บัตดนี uh ้เป็นครั้งที่สิบเกิดตรงกับวันที่หกธันวาคมสองพันหาร้อยหกสิบแปดท่านเจ้าอาวแกนเชื่ร์ดาวิเรืองเขาเป็นาาจาสรยายพูมงคลวันี้เจ้าบุชาธรรมบุชาสังฆบุชาและเป็นอาจารย์ยบุชาใดองค์พระมปฏิเทแะเจ้าองค์อปู่เม็นดรูวงองปู่เเดินงคปูศาตลอดทั้งภูบาจา์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินามณีขอเทศเทวดาทั้งหลายโปรดจงมานงนาในการสวดสารยาย ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยนัยคุบราจังขอทูตเทวดาทั้งหลายปกจงมนานานจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การเสด็จในส,นสนาธยายต่อไปบทที่หนึ่งบทสวดพุนุนเทวดาสัมมันตาจักรวาลิสุอัตตาการสารปุุเทวตาสังฆมาโมฬิราชสักสิมันตุสังฆโมคะทังสังเชกาเมจรูเปชลิศเจริจันตาลิเชวิมาเน ที่เปละเทตคามีกตรู้ว่านาท้าอนเียช่ยเหลือุมเห็งเชเก็มาจะยังุ้เซวาชละสวิเทเมเขาคณะพระราชาดิทานตาสิริเกนะนีวัจนังสาทโวเมีชวนำตุขามาชวนากโลยยามพันตาธรมาชวนากโลยยมหันตากธรมาชวนากโลยามพันตา บทที่สองบทสวดนะมัสการสิทธิการหาน้โมตสพภะเ้าตัวหาตัมามุทธสหน้โมตสัพภะเัวหตมาระาหน้โตสัพ้าตัวหวสมจพุทธาสามบทสวสัจจกิยาคาถานันทีเีสนนางอัญญพุทโธมีแสนนางวรังเอตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมหงตุสัทานันทีนีสนนางอัญญขโมมีสรนังวรังเอตนะสัจจะวัชเชนะสุติเมหงตุสภพพทานันทีนีสนนังอัญญสังโคเมีสนางวรังเอตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหงสะ บทที่สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโทติอาติคาค่ะมหาการุณิโกนาโทหะอัถยะสัพพานีนามปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพติมุตตังเอเตนะมาหุตุสพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพานีนามปุเรตวาปารมีสภาปโตสโพติมุตตังเอเตนะสุตตาวเชนะมาหุตุสธุปัทวา มหาการุณิโกนาโธสุขายาัาภะปารีนางปเาูเรตวาปารามีสภา,าประตรสัพพุติมุตมังเอเตนะสัจวเชนะมาหนุนตุสัพพุปตาวาบทที่ห้าบทสวนมหาสมยศูน เอวามีสตังเอกังสามัญพระกวาสังเกตชุวิหารติกะเปรลวัตุสิงมหานิมหาตาที่ผูสังเกนะสถิติมจัมันเตหิที่ผูสเตหิสะเพงหิว่าอรหันเตหิทัศสิงจุลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปตังเกิดวัตังทัศนายะที่ผูสังกัจจะอัตโกจุนายทาวไกลกลางเทวานางเอตโฮโมสีังโภพกวาสังเกตชุวิหารติกะเปรลวัตุสิงมหานิมหาตาที่ผูสังเกตณัสถิติมจัมันเตหิทิ่ผู้สังเกตหิสะเพงหิว่าอรหันเตหิทัทังศ ยันหน้ามายันปีเย็นนะพระกวาเตนุปัสังกามียะวอุสาวงติสวาปันโตสุเกปเจกะถาปะเสยามติอะระหตาเทวตาเสยรหาตินามาภะระวาปริโสชนิติรตังวาบหามสาลียาปสาลิตาวาบหังสามิเชวะเอวะเมวะสุทาวาเชสุเทวิสสกรันปิตาปุตตุคุลาตุปัฏฐานสุอะระหตาเทวตาพิมันตาพิวาเทตวายกัมันตานาสุเอกัมันตันทิตาโคเอกาเทวตาตุโคิสันติเกปเจกถาปะเสยามติอะระห ภาสีมหาสมัยโยปวานันสมิทวกายสมาคตาคัตมหาอิมันตุสมิยะเทิตายว่าปรชิสังติอะโคปราเทวตามตัวริเกมังคาภาสิตัตตาพิกโบสมมาหังุติตังอุทโนชุมักัาสุารวเนตนายิขัตยญิยาลักันติปิกาติอตโภราเทวตามูตัรเกมังขาาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีัหินทคีรังโอหังจะไม่ชาตเรันติสุภาวลาจะคุมานตัสสุนติอะตโรา เราครัวพระราวตาองตัวสรเกมาคาถาาเกจพุทธังสารนังคตาเสนเตกมิสันติอภัยุิปะหายามมุสังเาหเทวการนังปุเรสันติเตะพะคาุมาดิเยวเยนเวตาสโลกตาโเทวตาสนิาหุตวตาทันายคุณชนกเยปิเตสุอติตามนังหันโตสมาสุภะเตสพิตานังเอตมายวะเทวตาสนิปิาหิสุเซธาปิเซธาปิไมหังเอตตนิ เย็ิเต็ิที่เวีิสติอนาคตปนานโตสมาตตสบิปตนังอิตยวะเทวตาสิตาิสติเชีาเอตะหอาิกิสามิเวเทวกายนามานิกิรีสามิเวเทวกายนามานิเทสสามีิี่เวเทวกายนามานิตังนาทัรกมนตสิกโลธาาสิสมิติเอวะัมเตติโกิูมันตวปจันสโสอตาทัจะ สิโลกัมมณุกษานี่ฝ <Elena. S 2> <die> ่าภูมิภาคทัสตาเยสตาคิลิคยข้าพระบงไปหินตตาสมัยตาปุถุสีหาวสันเีนาโลมหังสาวิสาภุโนโอทาดาสาสทาวาเปรสันลาติโยเบเดเตยแต่ว่าเนี่กับดิลวัฒเวตตตงมันจะใช้ทาสาวเกสสีนะเตเทว่กายาพิกัรตาเตวิชานาถะาิี่เาบอเยวังคิดดสเตจะอัตตปะมาณการงสิดว่าบริษัทชนะเตสมุยานมุสานาสักชนะ อภิเษกตั้งมั่นทางคุ้สานสังขัตว์ตนิสตางค์ยังสานามรสานามังตั้งชูภิเษกตัมั่คุงที่ชาสภาข้าองตระจรสภงอภิยายาวัวขิดวานัสกุมารตัวเมียสัตว์าวเฟสเนเเตเดวกายอภิกตัเตวิชาณาธาที่ที่เขาโวยเยวหังที่ดีสามีเคืองเหีนุปุโซสัตว์างสัตว์เยขาวมากบิลว่าทวายที่มันตชีติมันตวนาวนุยศน์สิโลวนามาที่กรมตีวนางชาสังขารเฮียม้าวัดลายขานานาตะวัน สาตายที่ราติสาสายขานานาตวันิโนอีที่มันโตสุติมันโตวันนับวันนุยสัตรีโนวมทนามาที่กมุสติมนังอีเจเตโสกัสสาสาสายขานานาตวันิโนอีที่มันโตสุติมันโตวันนับวันนุยสัตรีโนโมทนานามาที่กมุสติมนังเวสัมมิตาปิสตายขานานาตวันิโนอีที่มันโตสุติมันโตวันนับวันนุยสัตรีโนวมทนามาที่กมุสติมนังคุมภิโรดข้าใช้โกเวย์บุลสันิเวสินามยินโยนาสตัสหัสสังยาขานังไปยิรูปัสติกุมภิโรดข้าใช้โกโสป สังราชาตราโสปัสาติพระนาธรรมอธิปติมหาราชยสันโสปตาปิตาสาวโวอินทรามามหาภลายที่มันโตชื่อติมันโตว่าน้ำมนุยศรีนงพระธนามาอภิกรรมุงชิมกิวมะนางท่าขีนันจะที่สังราชาวิรูโมตาปัสสาติคุมตานางอภิปติมหาราชัยแสนโสปตาปิตาสาวโวอินทรามามหาภลายที่มันโตชื่อติมันโตว่าน้ำมนุยศรีนงพระธนามาอภิกรรมุงชิมกิวมะนาง ပတိရံကြတိသံရာชาရူပ္ပခိုပစာတေနာခနာအธิပတိမဟာရชัยဆရိစောပတပိတသဝုဣနနာမဟာဘလဣတိမတ္တရှိဇိဝတဝနဝလိုယဿဇိရံဝထာနာမာတိကမုစတိဝနပူတလံကြတိသံရာစာကုဝေလောတပ္ပစာတေခနာအธิတိမဟာရชัยဆရိစောပတပိတသဝု อินทรานามาหาาลที่มันโตสิ่มันโตว่น้าวโนยรสิวัฒนาภิกมุตินาปุริมาทิสานะาราโสกินีนลูโกปชิเมนลูปภกเวลตะรังท่สาตาโรเตมหาราชาสะปันตาเดือดโลทิสานันทนาบาอังสุวะเนกปิละวะทเวเจสามายาโนทาสาอาคูนจะกินกาสตามายาคุเตทุเวทุพิภูจะิโตสาจะัโนกามเกเทโทจะกินโนกันทุนี่ขันทุสปะนาโทบมันโยเทวาสูโตจมาตะรีเจเสโนันตะโพนคราชชะโนสอบโพ อาคูปัจจสิโคเจวติมรูสิยาสตาไเจจิเยจราชโนคณาภาษานาชุปิมาพิกมุติมนาอธาคูนัภาานาคาเวสลาสันตสกาลกรรมราสลาคูบายาคาสังยติบิยมนา อภิกรรมุงที่คุณนันท์สิมิติวรรณังอธากุลนับสาเบศลาสหัสกากำรัชลาอุบายการสัญญาติพี่ยมุณนาและถ้าแต่ละถาจะอาคุณกา,ายสังโฆเอลามนุมหาโนโคสปะกัสิมิติวรรณัง เยนาขาราชเชสหัสสาราติพิพาทิชาปักขีวิสุทธรจักรภูเวหายะสาเตมนาบประชาปตราจิตจิรจิตลาอิติเตสนามาพยันตคานาภะราชานามาสิสุปันโตเขมมาการศิพุโยโธสันหาหิวาใจหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสมากังสุพุทธังชิตาวัชระหัเตนะสมุทังอจุราชิตาภาตโลวาสาวะเสเตที่มัตัวยะชะสินโอการละกันฉามหาพิสุราอสุราทาเวคสาเวปาจิตติสุจิตติปานนาโธมุงจริงสหัสสดตัะฟรมปทานาสุเทเวโรจนามกา สนายตเทวาพระลิงเทนาลาหุปัตมุปปาขมูงอโปจะเทวาปตวีเจเตโชวายโยตทะขมูงวรุณาเทวาโสโมยัสสาสามเมตตากรุณากายตาภูริวายัสสสิโนท้าเสรษฐะก็ยะสรรพนานาตะวันิโนยิมันโตสุกิรันโตวันะ้อนุยิสัสิโนโมทานามาภิกขุมุติมนามเวทุจะเทวาสาลิจัสมาติภูเวมาจิสุเววาจันทมาคูบุลักิตาเนสุปนิสัจตุเะมาคูบุลักิตานณขตานิบุลักิตวา อาคูนทวลากาวัุนาวัโสโปาคาปุริท perquè, โถทาเสตย์การสเพนานตวนิโนอีทีมันโตชุติมันโตวันน้นนสัชิวัฒนมาพิกมุติงวนางอาคููเทวชลามังคริิาริวาอิทกาจโรชาตุมาปุานิพัสโนวัดวารุาาธรรมมาอธิตาอเนชกาุเรยุจลาูอาคูวสวันิสิโนทเสตยะกาสเพนนะตวนโนอที่มันโตชุติมันโตวันน้นนสันินวัฒนมาพิกมุินาง สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สัตวมนุษย์สุตตมาคิตาปุสกาคูมโนปุสกาทาคูหัลโยเทวะเยจโรหิตตวะสีโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายะสันสิโนทัาเสเตทีได้การสวีดานาตอวานิโนยิ่มันโตชืติมันโตนัมโน่ยิสันสิโนว่าถามาพิคมุสติมนาน สุกากรุณาลุนาอาคูานะเวฆาณสาสาโอคาตัคยห,หาปามุคนาอวาคูเทววิจักคนาสตามันตาหาระคชาณิสกายาสันจินโนทยายังอาคาปชุโนโ,โยธิสาพระวิสันติท่าเาสตเอลธกยการเพนานาตตะวัน,นิโนยิมันโตสุติมันโตนัมวโน,วน,วน,วนวยสันจิโนโมทนามาพิกำมงชวินติมะนังเขมียาลิสกายามากันทัลกาเจรัสสันจิโนลาพิตะกาลามาเฉดท้าชุตินามาจอสสวรนิมาราติโน อาคูอาคาคูปรมิตาท้าเสรษฐะรัคขรากายาสเีนานาตวานิโนอิภิมันตุสติมันโตนามันโยสันสิโนุมท่านมาผีกมุสติมลังสันเทเตเทวะนิกายยาสเีนานาตวานิโนนามันว่าเยนะอากังชิเยจินเก สาทิสานสหบาวุตชาติมังคีลังวัตินนัมนาสวังท่าเคโมขะนารังนาทันจันทัรวาสิตาสิต <Heck> ังสุโภมาปรมาตโตจัปปุไตที่มันโตสหเสนังกุมารุริโสภาคะชมิติวะนังสชาสุโภมโลุกนามาห์ภูมาทิตาตติอุปปันโนชุติมันโตอุสมากายโยรัสสังเดโชทัศเสตหะอิสลาคูเบเจกวัตินโนเตสิตามัญโตอาคาบริวาริโตเจสิภิกันเตสินเตเจภูมเก สินเทเทเวศพุทธเกมาลาเซนาทิกรรมที่ภาษาการศาสนาที่ยังอิถากนัทธาพนธาลาเคนะปันธาบรรทุโวสมันตาบริวาลเลยทำมาโวมุจจิถากูจินังอิติตัถามหาเซโนกันหาเสนังอเปสชิปาริมาตะนาหัจจดสลังกัตวาเพระวังยถาพระพุสุโกมีโขทียยาคือที่จะโทธาสุตราิทาวันตีสังคุณโทตะยาเมเสยาตะทางกับพี่ยะอวักขิตวานจชกุมารตะโตมันริยิสตาสาวเกสิสเนรเตมาลาเสนาทิการตาเตวิชานาถาพิกโว จ r อาตาปรมากาลุงสุตวาัจนาวิตาลาเคหิประกามมงสังยมันปีชินโมันปีอินเยุงสพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสินมุติสาปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทิหกบจุลละเชยปประกนักมม เมพุทธเตชะสารตนาตยาธรรมิกาเตชะประสิทธิ์ที่ศีเทวานารายณปะระเมสุราสิโอมาชินทาจัจจตุโลกะกับพิลักกาสมุทาภูตุงคังค่ะจะสภมัชย์เชยาประสิทธิ์ที่พระวจเตเชยะเชยาธรณิธรณีอุทธิอุทธิศทีนาทีเชยะเชยะข้าคนละตนละนิไรยนิสัยนิไรยเสยเสนะมะอุระเจปนารีเชยาเชยาข้าพิรโสผีนาเคนธนาคีปิสาตะพูดตะกายเชยาเชยาทุนนิมิตาโลคีเชยาเชยา สิงคีสุธาทานมุขชาเชยเชยวรุณะวรุณะมุขสาตาเชยเชยจำปาธินานะคะคุลละกันโทเชียเชียคัจฉะคนนะตุโลงสุการาพุชงสิหะพยัคฆะทีป่าเชยเชียวรุณะมุขยาตาชิตตะชิตตะเสนาลีปุณณะสุทิปนารตีเชยเชียสุขาสุขาชีวีเชียเชียธารนีตะเลสัทธาเชยยเชียเชยสะธารณีสะตติงสทธาเชียเชียมขลลาดรัญญะพวันเค ชียชยาวรนุนาแยเคชียชยาละกันเซนสุระพุทธาเตชาชียชยาพรมมินทัคณาชียชยาราชาธิราชาชัยชียชยาปัทวินสภังชียชยาอหันตาปัจเจกะพุทธสาวันชียชยามเหสุรหะรงหลิงเทวาชียชยาพรมมาสุรัโขชียชยานาโควิรูหโกวิรูปัคโขจันทิมาลวินเชียชยาอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวันโนจัอคิวายโยจัปาชุนหูกุมารุทัตตะลัทธโก อัฏฐรสะมหาเทวะสิทธิตาปัสสะอาทยุอิสินุสาวกการสภาเชยะรามูพระวันตุเตเชยยะธรรมูจัสังโฆพระสปาโลจัชเชยะกังเอเตนะเชยยะเตเชนะเชยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะพุทธหุนตุเตเชยะมังคลังเชยะเชยะวปิป พุทธศักราสิลิมโตอยังมาลาสัจปาบิมโตราชิโยโคสยามพุทธีมังเลปโมทิตาชยตาธาโรลมมัทนาเฮสินุเชโยปิพุทธศักราสิลิมโตอยังมาลาสัจปาบิมโตราชิโยโคสยามพุทธีมังเลปโมทิตาชยตถาอินทกนาเฮสินุเชโยปิพุทธศักราสิลิมโตอยังมาลาสัจปาบิมโตราชิโยโคสยามพุทธีมังเลปโมทิตาชยตถาเทวคนาเฮสินุ เชยปพุทธศัสลิมัตโตะยามาราสัจปาิมตชิโยโคสยมพทิมังเชยเหโยปพุทัสิมัตโตยามาราสัจปาิมัตโตชิโยโคสยามพิมังเลปมติตาชียะตถานาทนาหสิโน สยโยปิมลัสสสิริมโตอายังมาลาสะจปาบิมโตราชิโยโกสยามโพธิมังเรปโมทิตาชียตถาสะโบมัทนาไมเฮสินโวชายันโตโพธิยาโมเรสยาลังนาทิวันโนเอวังตะวังวิเชโยหองเชสุเชสมาคาเลปรลชิตปางนาเกสิเสปัทวิโปคาเลสัพพาพุทธานาคาปโตบโมทิติสุนักตังสุมาลังสุปะพาตังสุทิตังสุขโนสุมุขโตจะสมุยถางพรมัจจาริสุพรทักคินังกายกรรมัง วจากรมาปทักขินังปทักขินัมมนกามาปณิหิเกปทักขินาปทักขินากตะวานนลภัตตเีปทักขินีเตอัฏฐลธาสุกิตาวิลุหาพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาโหนทะสหชาเพหิอาทิภิกชุนันตุโพนโตเยเทวาสัินิธานีอธิกตาธิกายุตัสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละตุชินะศาสนางยากา迦ิปฏตนา เตสังฉับเพปุเรนตุมโนร a ชายุตากาลีประวัตสตุวสังวสาวดาหาการูคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรตุจักสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอะราหันตุยะถาราหัน <c oughs> บทที sea, Respect, ่เจ็ดบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวามสุตังเอกสมัยมัจจวาสังวะทิยังวิหารติเชตแต่ว่าในอนาถปิสิกาสะอราเมตตะตตโควัคกวาพิภูอมาเจชิพิกขโวติพัตันเดตเดพิภูพุนโตปจันสุโสขกวาเอตตะทวจะกอุปาทาวาพิเกเวตตาขณานานันุปาทาวะตัทธตานังขิตาวะสาทาตุธรรมะทิจตตาธรรมะนิยามตาสเพสังคารานิจติตังระฆะโตอภิสัมปุจติ อภิสมีติอภิอภิสัมพุนิตวาอภิสมีตวาอจิคติเทเสสิปัญญาเปติปัญธาเปติวิวารติวิภัสติอุตานิกรุติสเพสัการะอินาติปาทาวาพิเกเวตทักตานังนุปาทาวาทักตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตา สัพเพสังฆาราทุกขชาติตังนทธตัวพิสัมพุจติพิสมติภิสัมพุนิตวาอภิสมตวาอจิกติเทเสสิปัญญาเปติปัญธเปติวิวารติวิพาสติปุตานิกรุนติสัพเพสังฆาราทุกขชาติอุปาทาวาพิเกเวตทากตานางอนุปาทาวารักตานังพิตาวะสาธาตุธรรมะพิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมา อนันตาติตังนะคัตตุอภิสัมพุจติอภิสเม,มติอภิสัมพุนิตวาอภิสเม,มตวาอาจิกติเทเสสีปัญญาเปติปันธาเปติวิวัตติวิภัสติตานิโกโนติชาเพธ,ธมาอนันตาติอินทามะโวจา่าภะคะวาอันตามานาเตปิคือบนโตภาสิตาอภินันทุนเตบทที่8บทสวด พันเทรัตนะคาถา,ทาปแปลอตีตังนาวาขาเมยยะนันปะริงเฉนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรพรึงพะวงสิ่งที่ยังไม่ถึงยะทะตีตามปะฮีนันจะปันนตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธมาังตะถาวิปัสสติอสังิลังอสังกุปังตามวิธามะอุเย ผู้ใดเห็นทามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยาๆ่างเจ่นแจ้งไม่งอเงียงของแพ่งก็ควรพอวรอะคุณในการเช่นนั้นไว้อันเชว่ากิจตามาตตปังโกชิงยามะนางิเวควรมเพียรไปกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้วันพุ่งนาอาิโนสางฆาลันเตนะมหาเสนนณัมจุนาควรมพัดเพียรต่อมาตุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารที่มาตาเปียงหรันตะมันตาติดตำตังเวพันเทกาันติติสันโตอาจิคเนมณีติ บทที่9บทสวดธรรมะสังเวชะปัญจเวชคณะแปลสัพเพสังคารานินจาสังขารเพื่อร่างก,กายและจิตใจและรูปปรรมนารธรรมทั้งหมดสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดข,ขึ้นแล้วดับไปมีมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารเพื่อร่างกายและจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดข,ข,ขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารแล้ว ทั้งหมดั้งสิ้นแลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตันไม่ควรเพราะว่าเป็นของเราเป็นตัวเป็นต้นตของเราอัุวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของยั่งยืนุวังมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสามายามารตังพังเราจะคงตายเป็นแท้ะ มารณานะปะติโยชาลางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดยอดชีวิตต่างเมอันนี้ตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมนี่ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่สังเกตอายางกายอยู่อจีรังร่างกายนี้ไม่ได้แั้งอยู่นานอเีแต่วิญญาณของคันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสยนสติจักนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดิน กะล,ลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนี่ลันทางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายนนเที่ยงเนาะอุปาทาวะยะ <Playstation. S 1> ทำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีคมเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตตวานิ่รูันติท่านเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูสะโมบูปะสะโมสุโคความไปเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายอย่างเป็นสุขยิ่งสาเพสตามลินจะสัติทั้งหลายทั้ง,งปวงกำลังตายอยู่มลินจุจะมาลิดะเลที่ตายแล้วและที่กำลังาย แต่เทวหางมาริสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนั้นที่เมยเอขาสังสยัยูยควาผมผงใยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทที่สิบบทสวดเมตตายังกิจิยังกินจิกุศลังกรรมมังสาเพหิพะเตหิกะตังโกนังโนนโมทันตุสชนานตุพนโตพนโตเยเทวะอสมินธานิเอธิกาตาริกายุกัสตาังตุสิกิตาังตุสุขะบุโมจะตมาตาบิตาสุกิตังตุ ุข้าพุทเจ้าทุสัพเพยยาดีกาสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุสัพเพยอายาดีกาสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุสัพเพยปิชาสภาภัยข้าสภาภัปิตาสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุสัพเพยอาจาริยุปัญญายาสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุสัพเพยนักขัตตสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุกสภาภัยเทวาสุกิตัาทุกข้าพุทเจ้าทุสัพเพยสามะตินังสมิชันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพทติสตัวอาคารติมายยะอิติภะวะนโมพรติสตัวอาคารติมายยะอิต บทที่11บทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาริวาสนีทูเปคเลโพธิเกเะลตะหิงติตาธรรมทานีนาพวันตุวิสตาชนทิงโกลนเตถะวิหาริมันทะเลเทราจมันชาจนาวกาพิกวะุสารามิกาธนาบดีปัสกาคามาจเท,ทสานนฆมาจะอิสราสุป,ปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุจายีปิจันทาสามภวาสังเสทารทายาตาบุโวปปาริกาเนียนิกังธรรมทัรังพิจเตสเปปิจุกสาโกลนตุ สังขยาธิตุติลานสตังธโมธรรมตลาจุปกลาสังโคตุสัมกุตจัตตาเยชนิตายาอามิละขันตุสังธโมจเพปิธรรมจารโนวุติิงสปาปนเยามาธเมเอริยปเวทิเตปสนาหุตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสมมาธารามปเวชนโตกาเลเทวปวัตสตุวติภาวยาสตานาสนิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาอัตตชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเเอนาตาชนประชังละขันตุสาพาทา บทที่13บทบทสวดเทวดาวิโยชนะคาถา ทุกขาปัตตาจินินทุกขาปยาปัตาจินินพยะโสกปัตตาจินโสกาวุลูสเปปิปานิโนเอตาวตาจามีสพพธรรมุญญาสพาปน์สเปเทวานุโมตุสัพพาสับปสิกิยาธานาธัตูสัายาสีลาลคตุสภตาพระนาพิลาตาหุนตุคันสตูเทวตาคตาบทที่สิบสี่บทสดสมุขคนคาตาหุนตุสัพพังสุมากระลังลัคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสติมุนีลัตตาลังหุนตุสัพพังสุมากรลังลคันตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภา สัปดะสังขารุ่าเวนะสสุดทีมตือที่นหนตลตาราง บทที่สิบห้าบทสวดสัพเพพุพทาพระาปตาประเจกานจารพลันตาาจเตชนะคมิมมิสัพโสสัพเพพุพทาพระาปตาประเจกานจารพลันตาจเตชนะคมิมนมิสัพโสัพเพพุพทาพระาปตาประเจกานจารพลันตาาจเตชนะคมิมนมิสัพโสัพเพพุพทาพระรตาปะเจกานจารพลันตาจเตชนาคมมมิสัพโสัพเพพุพทาพระาตาปเจกานจารพลันตาาจชนะมมิสพทาพระาเจกานจารพลัตาาจเตชนะคมิมมิสัพโส สัพเพพุทาราลปตตาปเจกันสัพพนาตาจติเชนละขมิมิสัโสสัพเพพุทาราลปตตาปเจกันสัพพนาตานจติเชนละขมิมิสัโสสัพเพพุทาราลปตตาปเจกันสัพพนาตานจติเชนละขมิมิสัโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าน้อมครอบทีิกวาบเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเชคิดบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงพันปีหลวง ผู้เสด็จสออู่สวรรค์าลัยเพราะในทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศัพท์สิริมีคนแก่ข้าพเจ้าที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุขรมั่นคงเป็นสมาอาชีพอําชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากอย่าได้มขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสาม,มาชิฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมมาสมเด็จพระพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ปุดประสิทธิประสาทพอน้นอสมส่งรุันพ ให้มงคลไปสู่วัตถุภาพเภาพตายเยสิทธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายราวรวมถึงวัตถุมงคลทั้พวงที่สามชิ่นจากสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยบุทธานุภาพเทวานุภาพวิธานุภาพอันจางสิทธิอ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้รับครองทุกการถือ